ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Fall Guys อีกแล้ว แล้วอยู่กันสองคนคือผมเน WaterCat กับ
ไข่ดาว
อีกแล้ว อย่าเสียเวลารอช้ามาเริ่มกันเลยดีกว่า
วันนี้เราต้องโชว์ความเทพของเราเนี่ยเราจะเล่นมันเป็นทีมไหม
ได้
มาจัดไป
เริ่มมาเขาโดดจับก่อนเลย
เดี๋ยวสิใจเย็นเธออยู่ไหนอ่ะ
นี่ นี่นี่ดูลูกศรบนหัว
โอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยทำไมมันต้องเรียกตอนนี้วะเนี่ย
เออ โอ้โหกิ้งกิ้งโอ้โหทุกคนพาไป
โลถึง โอ้
โอ้โห
มา
โอ้โห
ไม่ไปไม่ไปมามามาเธอตามมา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 เร็วตามมาเร็วฉันรออยู่ฉันรออยู่โอ้ยไม่รอแล้วเดี๋ยวใครมัน ใครมันเตะกู
เฮ้ย โอ้ย
อ้า
โอ้ย โอ้โห โอเค ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
โอ้โห
เธออยู่ไหนเนี่ย
เธออยู่ไหนวะ เขา
โอ้ เธอ เธอนำเขาอยู่
มา
โอเคถึงแล้ว
มาตามมาเร็วเร็วเข้า
ฮึบ
กระโดด ใครมันใครมันมันมีใครจะดึงฉันเฮ้ยเธอรอด้วยรอฉันด้วยอ้า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอ้าว เข้าแล้วพี่
ไอ้ใครมันดึงใครมันดึงใครใคร
พี่ห้าพี่ห้าเออเข้าแล้ว
จริงเหรอเปล่าเดี๋ยวใจเย็นเย่
easy มาก
ด่านอะไรวะ
หมุนติ้ว
ด่านหมุนติ้วเอ้ยด่านง่าย เธออยู่ไหนวะเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
อยู่ข้างๆอ่ะ
โอเค Let's go
เริ่มมาปั๊บ จับก่อนเลย
โอ๊ยจะจะจับจะไปไหนเรา ไปเร็วมาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ๊ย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 
ไปด้วย
โอ๊ยโอ๊ยใครใครมันใครมันกระโดดถีบหัว
ฮึ
โอ๊ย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  ฉันจะจับทำไมเราโอ้ โอ้ตามมานี่ตามมาจะจับทำไมเราโอ้มานี่ทางนี้ทางนี้ดันอะไรกันตามเซียนมาทางนี้กระโดดกระโดด
ช่วย ช่วยกันดันไง
ล่วงเลยจริงๆด้วย กระโดดไม่ได้เฮ้ยไหนวะ
โอ้ยร่วง ฮึบ
ซาลาลาซา
เออซ่า
โอ้โห วิ่ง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  วิ่ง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  เธออยู่ไหนวะเฮ้ยชิบหายแล้วแพ้แล้วไอ้เหี้ย
เออแพ้แล้ว จริง
ง่าย
ง่าย
อะไรวะเอาไป easy
ว่าแต่โดดจับกันอยู่นั่นแหละ
เธออะ